สิซื้อบ่งวดนี้สิเขียนให้ตัวเดียว
ตัวอย่างอย่าง
เอาปากกามา
ซื้อเลขวัดมาซื้อสี่หกหกสี่ออกหกสามอยู่
สิให้ตัวเดียวบ่ให้หลายตัวมีปากกาบ่เอาปากกามาซื้อจังไดซื้อเลขบ่ให้ถูก
ฮะ
ซื้อจังไดซื้อเลขบ่ให้ถูก
ตามตลอดตาม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึงเดี๋ยวมื้อใดว่างๆเจี๊ยบจะพาลงน้ำตกเพชรเนาะค่ะไปสักการะขอพรเดี๋ยวหน้าหน้าร้อนก่อนจั่งสิลงมันหนาวย้านงูหลายหลายต่อไปจะเจอสีขาวมีหงอนเฮ็ดจั่งใดอีกล่ะสิ
ก็โชคดีด้วยมีอยู่นะว่าพอแล้วตัวคนคนเขาไปนางปฏิบัติธรรมเขายังเจอนะ
หนูพ้อมื้อนั้นไงเข้าไป
เขาเห็นงูขาว
มีหงอน
เลื้อยผ่าน
แม่ย่าแม่ย่าขาวหนูเอิ้นแม่น
ผ่านเขา บางคนก็เห็นเป็ดนะ
เป็ดมีสองตน
เป็ดเดินทาง
แม่นแปดสองเป็ดสองตัวกลับแน่เด้อ
เออ
เหาะเหินเดินอากาศดำดินก็ไปโลดเลขอัน
ก็เห็นงูก็เห็นเป็ดนะโอ้
วัดเจริญสุขอีหยังก่อนเดี๋ยวหนูคิดก่อนสิเอาสามตัวบ่หรือสิเอาแต่สองตัว
ได้เมื่อไหร่เขาเขาถูก
มันก็ถูกเบิดนั่นล่ะ
ก็ตอนนี้มันถูกเลยนะคือถูกกิน
รวยๆเด้อพ่อเด้ออย่าซื้อหลายเด้อเอาพอหอมปากหอมคอ
หาที่พูดหาสิบผมพอแล้ว
เออนี่นี่มักตัวนี้เด้อสิวงให้
อ๋อ
อย่าปากดังเดี๋ยวเขาสิได้ยินเรียกมันสิเคลื่อนอย่าปากอย่าปากเอาไปปากกา
บ่มึงบ่มึงใกล้สายตาพอดี
<laughs> ไปไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปข้างในกัน